นะเพราะว่ามันติดอย่างมันบวยอะเนาะมันจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ไปเลยอะทวีคูณอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในกาดเนี่ยเนาะหมอว่าใครเป็นใครมาจากที่ไหนพ่องเนี่ยค่ะ
เพื่อความสบายใจนะครับมาตรวจเนี่ย
เจ้าเพราะความสบายใจ
วันนี้ตรวจทั้งตลาดเลยไหมครับ
ตรวจทั้งตลาดเลยค่ะ
แม่ค้ามีประมาณกี่คนครับที่ตลาด
แม่ค้าในกาดนี่ เป็นร้อยร้อยป่ายอะค่ะ
ครับก็เนื่องจากการระบาดนะครับของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับในส่วนของตลาดที่มีการขายอาหารทะเลนะครับทางเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากสาธารณสุขจังหวัดนะครับสสจจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้โรงพยาบาลเอกชนนะครับที่มีศักยภาพในการตรวจเชื้อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับให้มาออกเพื่อคัดกรองนะครับ ค้นหาผู้ป่วยที่เป็นอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในบริเวณตลาดที่มีการขายอาหารทะเลนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาดก้อมนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดที่มีการขายอาหารทะเลนะครับมาขอรับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีการ ลงทะเบียนนะครับซักประวัติแล้วก็มีการเก็บสิ่งส่งสวนนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะต้อง มีการใส่เครื่องป้องกันนะครับรวมทั้งสำหรับผู้ที่มาตรวจเองก็ต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยนะครับก็ตรงนี้เป็นโครงการที่เราได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขจังหวัดมานะครับก็ตรงโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่ของเรานะครับก็ให้ความร่วมมือแล้วก็มาช่วยคัดกรองตรงนี้เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยนะครับในกรณีไม่ให้เกิดการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับผม
อยู่บ้านใกล้ตลาดเนาะ
เจ้า
ก็ก็เลยมาขอตรวจหรือว่าไงครับ
ใช่ มาขอตรวจเจ้า
กลัวกันไหมครับช่วงนี้
กลัวเจ้า
ครับครับ